ดี หน้ายิ้มทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมคนเดิม stang🇹 วันนี้เรามาอยู่กับในเกม หน้ายิ้ม ผีหน้ายิ้มนั่นแหละ ไม่ใช่ map Smile map ผีนะนะ หมายหมายถึง map ติดเชื้อ ไม่ใช่โคโรนาโอ้โหด่านยากด้วยประเด็น มันก็ไม่ได้ยากนี่หว่านี่คือ จะวนกลับมาด้านล่างเพื่อ นี่คือแมปแนวติดเชื้อนะ ซึ่งที่ผมมาอัดวันนี้เนี่ย ก็เพราะผมอยากอัดนะ ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าคาตานะ อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง อือ คุยไม่เป็นนะ โชคดี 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 ขึ้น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 ไป ผมมีคาตานะนะ วันนี้ผมไปสวยแล้วไงเรา อืม ไปครับวิ่งหนีให้เร็วที่สุด หาทางออก ไป ไป เออ ตายไปพร้อมๆกับมันนี่แหละ อ่ะ ตายพร้อมๆกันนี่แหละ อือตายพร้อมกันเลย แย่อันนี้คือผมไปซื้อคาตานะมานะโหผีเยอะมาก ไม่ใช่ผี กลุ่มหน้ายิ้มเยอะมากเลย อย่างเยอะ skin ปืนสวยๆ ไม่ใช่ปืน skin ปืน ไม่ใช่ skin ปืนสวยๆอะไรด้วย skin ปืนลายๆ อันนั้นมันได้มาจากที่ไหน skin ลายๆอ่ะ น่าจะได้มาจากการเปิดกล่อง ทีแรกผมก็นึกว่ากล่องสูงสุดแค่ราคาห้าร้อย ทีแรกผมคิดอย่างนั้นนะ มันไม่ใช่ห้าร้อยอ่ะ มันสองพัน สองพันอ่ะ มันเยอะกว่า ดาบที่แพงที่สุดในเกมนี้ นั่นก็คือ อืม ผมมาเล่นให้ดูเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยมีอะไร อย่า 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 นบ นบ อย่า อย่าตกลงไป เฮ้ย ผมเกลียดฝ่ายผี เพื่อน ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยดิ กระโดดศูนย์ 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 ดึง เอาดูบนอากาศตีโดนได้ไงเนี่ย ดุน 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 ดึง ดึงตัวประกันตัวประกัน ไม่ใช่ละ ดึง ดึง ถามว่าผมเข้าไปได้ไงผมล้มเลย <laughs> เอาล้มเลย อึ๊บดึก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ผมว่าเล่นธรรมดาผมว่าก็ไม่ค่อยน่ามีอะไรนะ อ่ะถ้างั้นผมจะเล่นจะอันดับรวมรวมถึง อัดเล่นเกมไปด้วยนะ ดาบ ที่ damage โอเคนะ จัดอันดับเลย เอาอันนี้ผมไม่ได้จัดอันดับนะ อาวุธที่ เน้น อันนี้คือคาตานะ จัดอันดับอาวุธดีๆก็แล้วกัน จริงๆมันก็มีอยู่แค่สามอย่างแล้วแหละ ตาย โอเคนะ ถ้าใครเล่นเกมนี้แล้วเป็นสายเน้น damage ผมแนะนำอันนี้เลยนะขอนไม้อะ หรือถ้าใครเป็นแนวสาสายฟาร์มเงินเนี่ย ผมแนะนำสองอย่างนี้ครับคาตานะกับ saber ครับ แต่คาตานะเนี่ยอึดกว่า saber นะ ถึงแม้ saber จะ damage เยอะกว่าก็เถอะ ส่วนไอ skin สีเหลืองของไอเนี่ย ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ไปได้ มันไม่ได้ฟรีนะ ผมไปเสียเงินซื้อ skin มา เนี่ย yellow เนี่ย yellow เนี่ย skin yellow เนี่ยผมไปซื้อมานะ ใช้คุ้มนะ อันเนี้ย เหมาะกับแนวสายฟาร์มเงิน ผมว่าคงไม่มีใครแอบรออยู่ด้วยเฮ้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 ย ผมจำได้นะว่าตอนที่ผมเล่น map เนี่ย มันมีคนเล่นไอเนี่ยจนมัน bug อะ เนี่ยผมจำได้ใน map อะผมจำได้นะว่าลาวามันสูงขึ้นมาแล้ว ผมมาโดนไอ้หน้ายิ้มมัน ที่ผมเคยถูกทำอย่างนั้นอะ ที่ผมเคยโดน ไอ้ผีทำให้มัน ไอ้ไอ้หน้ายิ้มไม่ทำมัน ทำผมมาเป็นพวกมันอะ สรุป ผลปรากฏคือยังไงรู้ไหมครับ ตายคู่ครับ ตายคู่ไม่พอครับ ไอ้เครื่องนี่มันบั๊กออกไปด้านนอกครับ ผมจะลองทำให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง ฮึบอือเนี่ยเอ้าไม่ตายเหรอ ไม่ตายด้วย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยไม่ตายอันนี้อันนี้ผมเพิ่งรู้นะว่ามันไม่ตาย ความรู้ใหม่เลยนะ ทำอย่างนั้นคือไม่ตายวะ สมมติว่ามัน ผมจำได้ มันมีไอ้ที่มันทำก่อนหน้านี้แล้วผมก็อยู่บนลิฟต์อะ ผมจำได้ครับ ตายไปพร้อมๆกันแล้ว ไอ้ไอ้หน้ายิ้มมันบั๊กครับ บั๊กแล้วเสร็จปุ๊บ ไอ้ ไอ้ลิฟต์มัน จริงครับ ไม่ได้จริงพังอะไรนะ มันพังอะครับ มันหลุดออกไปนอกที่มันควรจะอยู่ อะไรเนี่ย ตีหน่อยดิ ตี ตีมันโดน อืม เอาคืน เอาคืน <laughs> เอาคืน ก่อนที่เราจะกันพวกฝั่งนี้เนี่ย เราจะสามารถ ใช้อาวุธที่เรายังมีอยู่ในตัวฆ่ามันได้อยู่ อยู่นะ ถ้าเลือดมันน้อยอะ คาตานะถามว่า damage แรงไหม ไม่อะ ไม่แรงเลยครับ อาวุธที่ damage น้อยที่สุดในเกมคืนนี้นะ เนี่ยคาตานะ แต่มันเท่ดีผมชอบ แล้วแล้วราคาก็สูงด้วยนะ เลยซื้อมา ฟาร์มเงินหลายวันเลย ผมก็เพิ่งรู้นะว่าอันเนี้ย เอา ผมก็เพิ่งรู้นะว่าเป็นฝ่ายหน้ายิ้มอ่ะมันได้เงินเยอะกว่าเป็นฝ่ายคนธรรมดา อันนี้คือผมเพิ่งรู้นะ คนอื่นอาจจะรู้กันตั้งนานแล้ว แต่มันจะเป็นฝ่ายสกัดกั้นเอง ฝ่าย จัดการหน้ายิ้ม หรือถ้า คือท่านผู้ชมครับ ถ้าใครที่เป็นคนธรรมดา คุณอ่ะไม่ต้องเข้าไปหลบในนี้หรอกครับ คุณสามารถมาหลบใน safe zone ของคนธรรมดาได้นะ เนี่ยโซนที่ผมกำลังอยู่เนี่ย เฉพาะคนมันที่เป็นคนนะ หน้ายิ้มอ่ะ ห้ามหลบตรงนั้นนะ คนธรรมดาหลบตรงนั้นได้ แต่หน้ายิ้มต้องมาหลบตรงนี้ครับ เนี่ย ฝ่ายหน้ายิ้มอ่ะต้องมาหลบตรงนี้ อาจจะไม่เข้าใจนะฝ่ายหน้ายิ้มฝ่ายอะไรอ่ะ ไอ้ฝ่ายที่มันติดเชื้อ มาหลบในนี้นะ ส่วนฝ่ายคนธรรมดาสามารถเข้าไปหลบอยู่ในนี้ได้ถ้าใครเล่น map เนี้ย map ดังไหม คือ map เนี้ยดัง คือ map เนี้ยดังนะครับท่านผู้ชม ถ้าน่าจะเคยเห็นผ่านๆตากันแล้วล่ะ ทั้งยูทูบเบอร์เล่นให้ดู อย่างเงี้ย เฮ้ย มันอยู่มันอยู่ด้านใต้เท้าเลยนี่แหละ <laughs> มันอยู่ด้านใต้เท้าเราก็ไม่ฟาด แล้วก็ไม่ใช้ อันเนี้ย คือคาตานะ damage เป็นอันที่เยอะที่สุด ในแบบเนี้ยเลย เฮ้ยอิงยาวสีขาวเยอะดิ อย่าสีขาวเยอะ กด กด กดปุ่ม เฮ้ย เฮ้ย เหลืออีกแค่เนี้ย ปุ่มเดียว อึ๊บ เย่ ที่เหลือก็ฝากคนนี้ด้วย คือวันเนี้ยผมมาอัดคลิปนะ เฮ้ย อย่าพึ่ง เห็นนะ เห็นนะ ไม่ยังรอเราอยู่เว้ยโอ้ยตกใจหมด ทีแรกก็รู้ว่าแต่มันพุ่งจะมาหาเรา ฮัลโหล ไอ้เฮ้ย เห็นด่านนี้ เราก็อยากถอนใจไม่อยากเล่นเลย เพราะด่านเนี้ยมันยากนะ แบะ เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันชอบตายอ่ะ เนี่ย แต่ด่านนี้คุ้มนะ ด่านก่อนหน้านี้คุ้มนะ คุ้มที่มันมีปืนนะครับ คือมันคุ้มที่มันมีปืนให้นะ ใช่ครับ แต่มันก็ต้องแลกกับการตายของคนเล่นหลายๆคน กว่าจะผ่านมันไปได้ มันเป็นอาวุธปืน เบื่อแล้วจะ เรื่องจะโอ้ย นี่เขา เนี่ยเอานี่ผมเล่น obby เก่งนะ ผมไม่ได้หมายถึง obby แบบ ยากๆอย่างเช่น Tower of Hell นะ ผมหมายถึง Tower of Fun Tower of Fun ใครๆ บางคนก็อาจจะเคยเล่นนะ แล้วก็ Easy Obby เพราะผมถนัดในเรื่องนั้นมาก แล้วทำไมผมตายบ่อยอย่างวันนี้ เอาเวลาผ่านไปอย่างเร็วเลย ตะกี้สามสิบวิใช่ไหม พูดไปแค่แป๊บเดียวคือไอ้นี่ได้แล้วเหรอ พวกเขาอย่าเพิ่งถล่มนะ เออท่านผู้ชมครับ ผมไม่รู้นะว่าผมไม่ได้เล่นแบบนี้นานหรือว่าอะไรนะ คือฝ่ายผีอ่ะมันมีอันนั้นแล้วนะ เขาเรียกว่าอะไรนะมี skill พลังแล้วนะ คือจำได้ไหมคนเขามีอาวุธกันใช่ไหมผีก็มีฝ่ายนั้นก็มีนะ แต่ไม่ใช่แบบมีถืออาวุธอะไรอย่างนั้นนะ แต่ผมหมายถึงเป็นแบบเอ้า เอาก้อนลอยได้เหรอ คือผมหมายถึง skill พลังของฝ่ายผี ไม่ใช่ฝ่ายผีสิ ฝ่ายหน้ายิ้มอะครับมันจะมี skill พลังพิเศษใหม่ครับมันจะมีน้ำยาครับ ที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยจะมีพลังเยอะ นะ ก็จะมีเท่าที่ผมรู้จักก็จะมีอยู่ ที่ผมเคยใช้ก็จะมีอยู่สามอย่างนะ อย่างแรกนั่นก็คือ ปืนช็อตไฟฟ้านะ หนึ่งขอถือปืนพกกันแล้วกัน อันต่อไปคือขวดน้ำยาวิ่งเร็วนะ แล้วก็อันสุดท้ายนะเออเอ็งออกไปเอ็งออกไป <laughs> เอาปืนมาจ่อมัน <laughs> มันก็ไม่ได้มาแค่คนเดียวนะเนี่ย ยิงไม่โดนเลยเหรอเนี่ย เออ เออ ตาย ขอบคุณ หน้ากากนี้มันเคยเห็นแล้วน่ะ <laughs> เยอะจัด เดี๋ยวเสื้อมัดเมลโล่เหรอ เออ โอ้โห ช่วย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 อันนี้เขาอุตส่าห์ช่วยเกือบเกือบ เฮ้ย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  คุณอย่าพึ่งอย่าอย่าเพื่อน ช่วยหน่อยโอ้ยสวย สวยจริง สวยจริงรอบนี้ เออยิงเราเลยเออยิงเลย ยิงให้ตายเลยเออ เออ เดี๋ยวตะกี้มันได้ยินเสียงใครเอาขวดน้ำมาฆ่าเหรอ คลิปนี้ก็ คุณจำซีรีส์ ไอ้ที่ผมเอาชีวิตรอดใน Minecraft ได้ไหมครับผมไม่ทำต่อแล้วนะ ที่ผมบอกว่าจะทำแบบ เล่นธรรมดาแบบไม่ขี้โกงอ่ะผมขอถอนคำพูดเพราะผมไม่ทำแล้ว ชั่วคราว เร็วๆ ไม่เพื่อน อาวุธที่ โอ พี ที่สุดในเกมไม่ใช่อันนี้นะครับ โห คนไปนี่เพียบเลย อาวุธที่ โอ พี ที่สุดในเกมน่ะ มันคืออะไรรู้ไหมครับ มันไม่ใช่ โขนไม้ครับแต่มันคือ กำแพง safe zone นั่นเอง ทำไมถามถึงว่ากำแพง safe zone มันดีที่สุดคือ อันนั้นน่ะมันต้องใช้เวลาเวลาถึงจะฆ่ามันได้แต่อันนี้คือเราลึกเข้าไปแค่ทีเดียวตายเลยครับ ตายเฮ้ยอย่าเพื่อนอย่าอย่าอย่ากด อย่ากดนะ ไม่งั้นเราจะกลายเป็นฝ่ายหน้ายิ้มกันหมด จำได้นะว่าด้านล่างนี้มีหน้ายิ้มด้วย Test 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 คาตานะตะกะ test คาตานะซะหน่อย อันนี้คือมันน่าจะเป็น bot นะ เนี่ย ไอ้พวกนี้น่าจะเป็น bot ที่ชอบคนใส่อันนั้นอะ เท่ดิ ยี่ยี่ ยี่ยี่ คือถ้ามันขึ้นไปเป็นอะเชื่อเถอะนะว่ามันน่าจะขึ้นไปยึดครองโลก ถ้ามันขึ้นไปเป็นอะผมว่าคลิปนี้ก็ขอมีแค่นี้แหละครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย